สวัสดีครับก็กลับมาพบกัน เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องเนื้อหาของ สถิติหวยรัฐบาล เลขท้ายสองตัวล่างนะครับแล้วก็สองตัวบน เดี๋ยวดูสองตัวล่างก่อนนะครับของวันอาทิตย์ที่หนึ่ง มิถุนาหกแปดนะครับ หมายเลขเก้าเนี่ยออกสิบเก้าครั้งนะครับ หมายเลขศูนย์ออกสิบหก และหนึ่งกับแปดเนี่ยออกสิบห้าครั้งก็ดูสถิติหนึ่งถึงสามนะครับก็แปลว่ามี เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็อันดับสามครับนะครับ อันนี้คือสองตัวล่างนะครับ ทีนี้มาดูสองตัวบนสองตัวบนจะ เป็น สามออกออกถึงยี่สิบครั้งนะครับศูนย์ เป็นอันดับที่สอง ทั้งล่างและบนก็คือสิบเก้าครั้งก็แปลว่าศูนย์เยอะนะของวันอาทิตย์ นะครับแล้วก็หมายเลขสองเป็น อันดับที่สามคือ สิบแปดครั้งนะครับแต่ว่าตัวเลขซึ่งผมเคยให้ไว้นะครับในกลุ่มนี้ ที่ มีแนวโน้มนะครับก็ดูว่า ก็มีสอง มาเป็นอันดับที่ สามของสองตัว สองตัวบนนะครับ ส่วนแปดเนี่ยและหนึ่งเนี่ยเป็น อันดับที่สามของ สองตัวล่าง ตรงนี้ก็จะมีแปดและหนึ่ง นะครับ โดยสถิติถ้าโดยสถิติแล้วนะครับก็ ผมก็จะให้เด่นในชุดของพวกกลุ่มสอง หก สอง หก แปดไว้นะครับก็จะมีสองและหก ให้ไว้นะครับผมมองไปเรื่องของเลขสองนะครับ สอง หก แปดวงเล็บหนึ่งไว้นะครับ อ่าทีนี้ก็ดูสถิติไว้นะครับเป็นแนวทางสองตัวล่างก็มีเก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้าอ่าเก้า ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับ ก็เก้า ศูนย์ แล้วต่อด้วย หนึ่ง กับแปดเป็นอันดับที่สามนะครับ ในสถิติก็ดูหวยที่ซึ่งเคยออกไว้นะครับ มาเทียบเทียบดูนะครับว่าเราจะเล่นสองตัวล่างตัวไหนบ้างตัวที่ออกเนี่ยเห็นไหมฮะหกเก้าเนี่ยออกถึง สี่ครั้งเจ็ดเก้าก็สี่ครั้งก็แปลว่ามีสถิติตัวเก้า เก้าล่างวันอาทิตย์ก็จะมาเยอะ แล้วก็ลองด้วยหกและเจ็ด หรือตามสถิติที่ให้ไว้นะครับดูไว้เป็นแนวทาง นะครับเพื่อซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สามตัวบนก็จะคล้ายๆกับสองตัวบนนะก็จะมีหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขศูนย์ ศูนย์เป็นอันดับที่สองนะครับ แต่อันนี้ศูนย์ก็ได้เหมือนกันนะครับก็แปลว่า หมายเลขศูนย์ ออกบ่อยนะครับออกเยอะเนี่ยศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์เยอะไปหมดเลยก็แทบจะ เทียบไปแล้วแทบทุกหลักแต่ถ้าจะดู แนว แล้วแต่ชอบนะครับเช่นนำมาจับคู่เป็นเก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือจะไปเป็นไปตาม เล่นตามที่ ตรงนี้นะครับก็ นำมาให้ดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ส่วน เลขข้างบนก็ตามนี้เลยนะครับก็ดูไว้ตรงนี้ก็ยังมีศูนย์อยู่แปลว่าศูนย์เยอะมากเลยนะครับใครจะยืนที่ศูนย์ก็ได้แต่ว่าในส่วนหวยที่ผมทำไว้ให้นะครับ คุณอาจจะมองเป็นเรื่องของศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์เก้าอย่างเงี้ยที่ที่ให้ไว้ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดอันนี้ถ้าชอบเลขศูนย์ก็ดูชุดศูนย์นี้ไว้ นะครับแต่ตรงนี้ก็คือผมให้เป็นแนว แนวเด่นของ ตามจักรราศีสามารถจะ แยก ซื้อ ตามสถิติหรือดูตามจักรราศีอันนี้ตามจักรราศีอันนี้ตามสถิติก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับก็คงไม่เสียหายอะไรโอเควันนี้ก็ เอามาให้ดูนะครับแล้วก็แคปหน้าจอเก็บไว้ดูนะครับ โอเควันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ